สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 9 มกราคมปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันพฤหัสบดีนะครับเนาะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางของฮานอยนะครับทาง FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนช่วงเช้าๆก็ ลงแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะของเซียนเจดีไปแล้วใครยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็ เข้าไปรับชมได้นะครับเนาะ เพื่อมีตัวชอบตัวถูกตาถูกใจก็จะได้ไปจัดนะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับ ขอฮานอยลุ้นทุกวันนะครับเนาะ ขอรัฐบาลไทยก็อีกหลายวันนะครับเนาะช่วงนี้ก็หาข้อมูลกันไปก่อนนะครับเนาะหาข้อมูลไป เพื่อมีตัวดีๆเจ๋งๆก็จะได้ ค่อยลงทุนกันนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพา มาเที่ยวชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้เดินทางคุณด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะแนวทางที่ลงให้ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดคะเข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ถูกก็ดีไป วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะง่ายๆนะครับเนาะง่ายๆ เป็นการคาดคะเนนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะถูกผิดคละเข้ากันไปเหมือนเดิม ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวาน วันที่8ครับเนาะวันที่8วันพุธที่8ที่ผ่านมา2ตัวล่างนะครับ38 3ตัวก็732นะครับ รอบ5โมงนะครับเนาะ แนวทางบ่าวสารามให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับตั้งแต่5โมงถึง1ทุ่มนะครับเนาะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับ ฮานอยรวมชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลยนะครับเนาะจัดไป2ตัวล่าง38 3ตัว732 3เดือนดีครับเนาะ3บน3ล่างเลย ฮานอยจะมาประมาณนี้ บ่อยมากนะครับฮานอย ลองสังเกตดูนะครับเนาะจับทางได้ได้บนได้ล่างครับเนาะวันไหนโชคดีได้บนได้ล่างเลย38ล่างบน732นะครับ38เราไม่มีนะครับ32เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย 32 เป็นตัวกลับนะครับเนาะเราได้23ไป เราให้เด่น2เด่น4นะครับเนาะเข้าเต็มๆนะครับเนาะเข้าตัวนี้รอบแรกเลย ก็มาที่รอบ6โมงนะครับ2ตัวล่างก็1 2ตัวล่างก็79นะครับเนาะ79 3ตัวก็815นะครับ79กับ815 79เราไม่มีครับเนาะทั้ง7ทั้ง9เราไม่มีสักตัวเลย715 15เราก็ไม่มีครับเนาะเสียดายมาก ให้แนวทางไป3113 1441นะครับ ไปไม่ถึงครับเนาะเข้าออก15เรา1441ขาดอีกอันนึงครับเนาะ ขาดอีกแต้มหนึ่งไปไม่ถึงเสียดายมากนะครับเนาะ ส่วน5เราเป็น25แทนนะครับ15เราไม่มีนะครับเนาะเป็น25แทน ไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชค ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็72 3ตัวบนก็79ไอ้291นะครับ72กับ291 72ก็ไม่มีนะครับเนาะ72 291เราก็ไม่มีนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญเลยรอบนี้ ห่างไกลความเจริญเลย ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตัวนี้ ก็ วันนี้ลุ้นกันต่อนะครับเนาะลุ้นกันต่อ วันเราก็โชคดีครับเนาะก็ได้ ลาวพัฒนาไปด้วยครับเนาะต่อจากฮานอยแล้วลุ้นลาวพัฒนาต่อ ก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะได้บน49ใครตามก็ดีจะด้วยครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม วันไหนถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับ วันไหนถูกตาถูกใจครับเนาะวันนี้ไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปครับชมเพื่อความบันเทิงไปเรื่อยนะครับเนาะไม่เป็นไร ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆแต่ส่วนใหญ่หวยมันจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะ ตัวที่เราชอบเนี่ย มันจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่เนาะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แทบจะ 90% นะครับเนาะตัวที่เราชอบ จะหงายหลังอยู่เรื่อยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่น3เด่น5นะครับเด่น3เด่น5ฮานอยวันนี้ จับคู่นะครับ24 26 32 35 36 52 54 56ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น3เด่น5จับคู่24 26 32 35 36 52 54 56นะครับ8คู่8คู่นี้ให้เน้นไปที่52 54แล้วก็35นะครับ <coughs> 52 54 35 เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้มี 652 654 635 แล้วก็ 632 นะครับ 4 ชุด ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 652 654 แล้วก็ 635 นะครับ เน้นใน 3 ชุดนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับเนาะ วันพฤหัสบดีที่ 9 นะครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัว ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไปเลยแนวทางฮานอยนะครับ ขอฮานอยมีให้ลุ้นกันทุกวันครับเนาะ ลุ้นเต็มที่เลย ค่าเวลานะครับเนาะ รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ ศึกใหญ่เงินแสนก็นานครับเนาะ อีกนานเลย รอไปก่อนนะครับเนาะ ลุ้นศึกเล็กแก้เซ็งกันไปนะครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขา ก็เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ท้ายคลิปนะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อยนะครับ อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้วันละ 3 คู่นะครับเนาะ วันละ 3 คู่ จัดไปนะครับเนาะ งบน้อย อยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้น ถ้าชอบเหมือนผมนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็หาตัวอื่นได้เลยนะครับเนาะ วันนี้ชอบที่สุดคือ 52 54 แล้วก็ 35 นะครับ 52 54 35 ชอบที่สุดวันนี้ แต่ถ้าไม่ชอบวันบ่าวสารคามก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะ เลือกคู่อื่นได้เลย 24 ออกบ่อย จัดไปครับเนาะ 24 ออกบ่อย 26 ก็ออกบ่อยก็จัดไปครับเนาะ จัดไปไม่ว่ากันนะครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะ ว่ากันไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ต่อคลิปทุกคนเฮงๆ รวยๆ ครับเนาะ เฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ